มาครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้ครับมื้อนี้ผมจะทำเมนูผัดขี้เมาครับเนี่ยครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับมี พริกยำนะครับพริกหยวกเขาเรียกว่าพริกหยวก แล้วก็ไก่นิดนึงครับไก่นิดนึงเพราะว่าไม่ไม่ไม่กินเยอะครับแล้วก็ตำพริก กระเทียมครับพี่น้องเออเนี่ย ใบกะเพราครับแล้วก็เส้นไข่ครับมาครับมารับชมกันเลยครับว้าว โอ้ยเนาะจะพาเบิ่งเรื่องไปเห็นดอก มาครับอย่างแรกเลย ใส่กระเทียมลงไปครับเพิ่มความหอมเดี๋ยวดูสูตรไว้นะดูสูตรไว้นะ อันนี้แล้วแต่สูตรของแต่ละท่านนะครับโอ้ แต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับสูตรแต่ละคนครับ หอมๆปุ๊บใส่ไก่ลงไปครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ติดพริกไปด้วยก็ไม่เป็นไร เบลใส่เส้นลงไปให้หมดเลย เส้นนี้ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับเนี่ยครับ มันก็ถอย วันนี้ยังไม่ปรุงนะครับให้ไก่มันสุกก่อนแป๊บนึงครับเร่งไฟเพิ่มความแรง เด้อนี่ครับ ล้างกันครับ น้ำมันหอยครับซีอิ๊วดำ ใส่ตอนนี้เลยครับจะได้หอมๆ เออ ผมจะยังไม่ปรุงรสนะครับคือจะใส่ไข่ไปก่อนครับพี่น้อง เนี่ยไก่เริ่มสุกไข่ยังคือแจกอย่างนั้น ซุปใส่ไข่ลงไปครับ สูตรแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะพี่น้องเด้อ ใครชอบแบบไหนก็ลองทำได้นะอยากกินเองครับพี่น้อง อร่อยแน่นอนครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เส้นเลยนะครับผัดเส้นเลยครับให้เส้นมันสุกนะพี่น้อง นี่ครับใส่ลงไป ใส่ลงไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่ครับถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำลงไปครับเพิ่มความแห้ง นี่นะครับนี่ครับ เราก็จะผัดเส้นให้มันสุกนะพี่น้องเด้อเนี่ยครับ ใครอยากกินเองก็ลองทำได้ครับใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับซีอิ๊วดำหวานพี่น้องเด้อ เขย่าอย่างนี้นะพี่น้องมันจะแซ่บ แต่ว่าเราจะไม่ดำเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่มีน้ำเลย นี่ก็ขั้นตอนมาปรุงรสเลยครับพี่น้อง ซอสเลยต้องใส่หลายๆกันเสียบ นะครับใส่ลงไปเลยครับ ไฟแรงแล้วก็เบาครับเบาพี่น้องเบาเบา นะครับ เพิ่มความนัวพี่น้อง ใส่น้ำตาลเพิ่มความหวาน สูตรใครสูตรมันครับเนี่ย นี่เนาะ ใส่น้ำมันหอยเจ๊กไหมครับ ใส่หลายแซ่บหลาย อืมเราเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใส่พริกนะครับเนี่ย อืมก็ปรุงคนเลยว่าเดี๋ยวสิ เดี๋ยวจะใส่พริกลงไปก่อนนะครับน้อง มันจะได้สุกครับ ครับเนี่ยครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนะครับคนต้องคนชอบนะครับชอบทำกับข้าวครับต้องดูครับ เพื่ออยากทำกินเองครับพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ครับ มาแซ่บกับกล้วย นี่ครับพี่น้อง ซิมก่อนแป๊บนึงครับพี่น้อง ไม่หยิบมาโหลดเนี่ย อืม เดี๋ยวอ่ะ หอมครับ เดี๋ยว ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องใส่กะเพราลงไปครับ จบข่าวเลยครับพี่น้องเออเนี่ยแซ่บ หอมหอมครับหอมหอม นี่ครับนี่ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ผัดขี้เมานะครับแต่ว่ามันคือดำมันน้อยครับมันเลยไม่ดำเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปครับผมจะทำ อะไรก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องครับ รอรับชมเลยครับนี่ครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับปิดไฟครับ